ครับสวัสดีครับทุกๆท่าน เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบทที่สิบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบทที่เท่าไหร่นะครับอ่าและแต่ที่นะครับ เดี๋ยวเลือกดูแล้วกัน แต่หลายๆที่นี่ครับจะค่อนข้างชอบในการหา Moment of Inertia ของพื้นที่ โดยการใช้เป็นวัสดุนะครับ เป็นวัสดุคอมโพสิตคล้ายๆกันกับจุด centroid นั่นแหละครับเราก็พยายามเอารูป simple simple ที่เรารู้จักมาประกอบกัน อ่าและหลายๆที่นะครับหลายๆมหาลัยก็ชอบลักษณะการเล่นในจุด centroid ลักษณะที่เป็น composite area ด้วย เหตุผลง่ายๆครับทุกท่าน เวลาทุกท่านไปดูคานหรือว่าเวลาทุกท่านไปดูส่วนประกอบอ่าตามคานนะครับ สิ่งที่เราเริ่มอ่าผู้หญิงนะครับชอบขึ้นเนี่ยทุกท่านจะเห็นคานเป็นรูปตัว I ครับอ่าเดินเข้าไปร้านเหล็กอาจจะเห็นเป็นเหล็กรูปตัว C หรืออาจจะเห็นเป็นม้านั่งนะครับ เอาไว้ขูดมะพร้าว ลักษณะของวัสดุเหล่านี้ครับผม ถ้าเราจะมาหา Moment of Inertia ของพื้นที่เนี่ย มันจะเกิดจากไอ้ตัววัสดุเล็กๆ เป็นสี่เหลี่ยม หรือเป็นสามเหลี่ยม หรือเป็นวงกลม ครึ่งวงกลมก็แล้วแต่ เป็นวัสดุง่ายๆ มาประกอบกัน เอาล่ะ เวลาเราทำครับ เราก็จะทำไปทีละวัตถุโดยอาศัยอาศัยสิ่งที่เรารู้มา เราบอกว่า เอ เราก็จะมีกระบวนการคิดว่า ถ้าเกิดมันเป็นวัสดุที่มันเป็นหลายๆตัวนะครับ วัสดุที่เกิดจากการประกอบขึ้นมาในลักษณะที่เป็นหลายๆตัวนะครับผม อ่า ให้เป็นอย่างนี้ดูแล้วกัน แล้วก็บอกว่าการที่เราจะทำเนี่ย เราจะพยายามครับ สิ่งแรกที่เราจะทำ เราจะพยายามแยกวัสดุออกมาเป็นก้อนๆ ก่อนหน้านี้เราทำวิธีโดยการ integrate นะครับ อ่า เราก็รู้แล้วว่า integrate เนี่ยเราถนัดมากนะครับผม integrate ถนัดมาก แต่ integrate เสร็จแล้วมันจะได้สูตรออกมาเป็นสูตรเล็กๆนะครับผม สูตรสำหรับรูปที่เป็น simple รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ให้เราจำนะครับ อันดับที่สองครับ เมื่อเราพยายามแยกให้เป็นวัสดุที่เราสนใจนะครับ ไม่ใช่แยกออกมาเป็นไอ้รูปมังกรนะครับ แยกมาเป็นรูปคนไม่เอานะครับผม แยกไอ้ตัวที่เรารู้และตัวที่เราคุ้นเคย เสร็จปั๊บเราก็จะมาวิเคราะห์ดูว่าไอ้แกน centroid ของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อย่างเช่นตัวนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เราก็รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงกลาง ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงกลาง ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับผม เมื่อดูจุด centroid ของเขาเสร็จ เราก็จะมาดูว่าไอ้จุดหมุนเนี่ยนะครับทุกท่าน จุดหมุนที่โจทย์ต้องการเนี่ยมันอยู่บริเวณใด สมมุติตรงนี้ครับ ผมบอกว่าให้จุดหมุนเนี่ยมันผ่านตรงนี้ครับผม แกนหมุนมันผ่านจุด centroid ของไอ้ตัวสีเหลืองนี้ ผมจะหา moment of inertia ของพื้นที่นี้ได้อย่างไร ถ้าเกิดเรามีความรู้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ถ้าเกิดแกนหมุนกับจุด centroid นี้มันเหลื่อมล้ำกันนะครับไม่ไม่ปองดองกัน อาจจะมีการ shift ไปกี่มิลลิเมตรหรือกี่เมตรก็แล้วแต่ระยะทางเท่าใดก็แล้วแต่ เราจะอาศัยทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่าทฤษฎีแกนขนาน โดย I นะครับ I ที่จุดใดๆเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ I bar นะครับหรือบางคนเรียกว่าเป็น ไอ ซี ไอ ซี จี อะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีค่าเท่ากับไอตัว I ที่จุดนะครับจุด ซี จี นะครับหรือจุด C สุดแล้วแต่ของท่าน ผมจะให้เป็น I bar แล้วกันนะครับจะได้เหมือนใน text และก็จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นโอเคนะครับบวกกับบวกกับอีกตัวหนึ่งก็คือระยะของพื้นที่เรากำลังหาพื้นที่นะครับมันก็คือเอาบวกกับขนาดของพื้นที่คูณอยู่กับ d ยกกำลังสอง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปมีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับอ่าเรารู้แล้วนะครับอันนี้เป็นด้าน A ส่วนนี้เป็นด้าน B นะครับ มีแกนอยู่ลักษณะนี้แต่แกนหมุนที่เราต้องการครับแกนหมุนที่เราต้องการห่างออกมาในระยะทาง d ต้องการหา moment of inertia ของพื้นที่ในรูปที่ผมเพิ่งวาดขึ้นมานี้ ผมก็บอกว่าไอ้ moment of inertia ของตัวนี้มันคือ I ก็คือ I ที่จุด ซี จี นะครับ I ที่จุด ซี จี คือหนึ่งส่วนสิบสองคูณอยู่กับด้านหนึ่งกำลังหนึ่งอีกด้านหนึ่งกำลังสามจำได้ไหมครับ เราบอกว่าด้านที่จะเป็นกำลังหนึ่งหรือกำลังสามนี่ให้เช็คที่แกน ไอ้ด้านที่ขนานกับแกนเนี่ยฮะจะกำลังหนึ่งแสดงว่าตัวนี้เป็นด้าน B ส่วนด้านที่ตั้งฉากกับแกนเนี่ยฮะนี่คือแกนหมุนของเรานะครับที่จุด ซี จี ด้านที่ตั้งฉากเนี่ยคือด้าน A ดังนั้นก็กลายเป็น A ยกกำลังสาม หรือคนไหนจะชอบในการบวกลบอะไรก็แล้วแต่นะครับบวกไอ้จำรูปแบบไหนก็แล้วแต่แต่ผม ผมแนะนำว่าผมแนะนำอันนี้เป็นวิธีจำของผมนะครับว่าจำไอ้ตัวที่ขนานกับแกน reference กับไอ้ตัวที่ตั้งฉากกับแกน reference เอามาแล้วมันจะไม่พลาดนะครับขนานก็ยกกำลังหนึ่งตั้งฉากก็ยกกำลังสามนะครับก็คือหนึ่งส่วนสิบสองอ่าไปบวกกับครับพื้นที่ก็คือ A คูณ B ไงฮะพื้นที่ของทั้งหมดนี้ A คูณ B และไป อยู่กับระยะที่มันเลื่อนออกมานะครับระยะที่แกนเลื่อนออกมาจากแกนของเซนทรอยก็คือ d ยกกำลังสอง เราจะอาศัยลักษณะพวกนี้แหละครับ คิดไปทีละก้อนคิดไปทีละก้อน ถ้าก้อนไหนเกิดการบวกกันแล้วก็มารวมกันอย่างเช่นครับไอ้นี่เป็นแกนหมุนไอ้ก้อนสีน้ำเงิน แล้วก็คิดโดยใช้ทฤษฎีแกนขนานก้อนสีน้ำเงินด้านล่างเห็นไหมฮะจุดเซนทรอยห่างจากแกนหมุนเราก็ใช้ทฤษฎีในแกนขนานส่วนรูปรูปสีเหลืองเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ทฤษฎีที่เป็นทฤษฎีแกนขนานเนื่องจากว่าไอ้แกนหมุน reference ในแกนหมุนนี่มันผ่านจุดเซนทรอยพอดี เมื่อวัสดุเราคิดออกมาในแต่ละก้อนแต่ละก้อนเราก็เอาไอ้ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองก้อนที่สามนี้เอา moment of inertia ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองก้อนที่สามนี่มารวมกัน และก็ตอบ นะครับผมแต่ถ้าวัสดุของเรานั้นเป็นวัสดุที่ เป็นวัสดุที่มีโพรงนะครับหรือเกิดการตัดแต่งอย่างเช่นไอ้แผ่นสี่เหลี่ยมและมีรูกลมๆอยู่ตรงกลาง เราก็จะอาศัยว่าดังนั้นผมก็จะหา ไอ้ moment of inertia ของพื้นที่ของรูปเหลี่ยมนี้ก่อนและก็ลบออกจากไอ้ตัวที่เป็นกลมๆและค่อยตอบ ถ้าเกิดเป็นรูปประกอบเราจะอาศัยความรู้ moment of inertia ของพื้นที่ที่เรา integrate มาก่อนหน้านี้แล้วเป็นสูตรส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมนะครับผมและก็รูปสามเหลี่ยม หลักๆเลยอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมนะครับดูให้ดีว่าตัวไหนเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบสองตัวไหนกำลังหนึ่งตัวไหนกำลังสาม ถ้าห่างจากจุด centroid ก็อาศัยทฤษฎี นะครับ ถ้าจุดหมุนของวัสดุประกอบของเราเนี่ยนะครับจุดหมุนอ้างอิงเนี่ยมันห่างจากจุด centroid ของวัสดุประกอบของเราอย่างลักษณะนี้ ก็อาศัยทฤษฎีแกนขนาน นะครับ ถ้าเกิดวัสดุเกิดจากการบวกกันของหลายๆตัวก็คิดทีละตัวทีละตัวทีละตัวมาบวกกัน ถ้าเกิดวัสดุถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่ามันเกิดจากการลบพื้นที่ของบางตัวนี้ออกนะครับเราก็หา moment of inertia ของพื้นที่ของตัวสี่เหลี่ยมแล้วค่อยลบไอ้ตัวที่มันถูกเจาะออก เราจะอาศัยความรู้แค่นี้แหละครับผมในการวิเคราะห์ บวกหรือลบออกเท่านั้น ส่วนไอ้ตัวที่ผมพยายามเน้นย้ำบ่อยๆนะครับก็คือตัวสี่เหลี่ยมเนื่องจากเราอยู่กับสี่เหลี่ยมซะเยอะ จากประสบการณ์ที่เราเห็นมาเนี่ยเราก็จะเห็นมาก็จะถาม มันจะเกิด คำถามครับว่า ถ้าเราสมมุติเป็นแกนในลักษณะอย่างนี้ครับสมมุติเป็นแกนสีเขียวนะผมย้ำอีกทีนะครับอันนี้เป็นด้าน A ด้าน A กับด้าน B นะครับ อันนี้เป็นด้าน A ส่วนไอตัวด้านยาวเนี่ยเป็นด้าน B ไอแกนสีเขียวตัวนี้ผมถามว่า แล้วไอ้ moment inertia รอบพื้นที่นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องมีขึ้นมาก่อนเลยอันนี้ที่จุด centroid นะครับหนึ่งส่วน สิบสองครับ มีตัวหนึ่งกำลังสามอีกตัวหนึ่งกำลังหนึ่ง ตัวหนึ่งกำลังสามอีกตัวหนึ่งกำลังหนึ่ง ก็เช็คต่อว่าเอแกนสีเขียวเนี่ยด้านไหนที่มันตั้งฉากกับแกนมันก็คือด้าน B ครับผมก็ B กำลังสาม ด้านไหนที่ขนานกับแกนทุกท่านครับพอไปพิจารณาแล้วทุกท่านก็จะเห็นว่ามันคือ นะครับ มันคือด้าน A ดังนั้นก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสิบสอง เอ บี ยกกำลังสาม เอาเปลี่ยนใหม่ ผมเปลี่ยนแกนและการเป็นแกนสีเหลืองเห็นไหมเนาะนะครับ แกนสีเหลืองอย่างนี้ ผ่านจุด centroid เหมือนกัน ถ้าไม่ผ่านจุด centroid ใช้ทฤษฎี ต้องหาที่จุด centroid ก่อนนะครับ ถ้าแกนหมุนของเราไม่ผ่านจุด centroid แล้วค่อยใช้ทฤษฎีแกนขนานเนาะที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือหนึ่งส่วนสิบสองนี่แหละครับ มันไม่มีอะไรหรอก แล้วอันไหนคือกำลังหนึ่งอันไหนคือกำลังสาม เอาละผมเขียนอย่างนี้ไว้ อันนี้อันนี้ไว้เช็ค คนไหนจำสูตรได้ก็จำแต่อันนี้ผมว่าเอาไว้เช็คดีกว่า ก็บอกว่าไอ้ตัวที่ตั้งฉากนี่ไง มันคือกำลังสามก็ A นะครับผม ไอ้ตัวที่มันขนานกับแกนนี่ไง มันคือกำลังหนึ่ง ก็ B เท่านี้แหละครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย เอาไอ้ตัวสี่จำสูตร ไอ้ตัวการหา moment of inertia ของพื้นที่ของไอ้รูปทรงสี่เหลี่ยมนี้ให้ได้ ให้ชัด เพราะส่วนใหญ่แล้วรูปประกอบของเราเนี่ย เราจะเล่นกับตัวสี่เหลี่ยมซะเยอะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวกเข้าหรือการลบออก แล้วเราค่อยคุยรายละเอียดกันในโจทย์ เราย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่า วาดรูปออกมาให้ชัดหนึ่ง เจอรูปประกอบแยกรูปที่เรารู้ วาดรูปมาให้ชัด ระบุจุด centroid ของแต่ละจุด นะครับ เสร็จปั๊บดูก่อนว่าไอ้แกนอ้างอิงที่เขาจะใช้ในการหา moment of inertia ของพื้นที่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ถ้าแกนอ้างอิงในลักษณะอย่างนี้ผ่านจุด centroid ก็ไม่ต้องใช้ทฤษฎีแกนขนาน ส่วนถ้าแกนอ้างอิงในการหมุนนี้มันห่างจากจุด centroid ของตัววัสดุประกอบที่เราแยกออกมา ก็แยกคิดโดยใช้ทฤษฎีแกนขนาน I เท่ากับ I ที่ ผ่านจุด centroid บวก เอ ดี ยกกำลังสอง A คือพื้นที่ D คือระยะชิดในแนวตั้งฉาก เสร็จปั๊บก็ค่อยเอามารวมกัน หรือเอามาลบกันก็สุดแล้วแต่ นะครับ ผมอยากทุกท่านเนี่ย ผมเตรียมโจทย์มาพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นรูปร่างที่ผมคิดว่าน่าจะควบคุม อยากให้ทุกท่านติดตามกันดูนะครับอ่าสำหรับไอ้รูปตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร มันต้องเจอโจทย์เยอะๆนะครับ ทุกท่านก็ได้มองเห็นว่าเราควรทำยังไง สำหรับไอ้ตัว overview moment of inertia ของ composite area เนี่ย ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน อ่าง่ายกว่าการ integrate แน่นอนนะครับ และโจทย์ชอบเล่น composite ด้วย เพราะว่าเราไม่ได้สอบ cal นะครับ เราสอบ Engineering Statics ดังนั้นก็อยากให้ทุกท่านติดตามกันสำหรับตัวนี้ก็ไปดูโจทย์กันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยครับ